สวัสดีครับมื้อนี้เราก็สิมาเบิ่งเนาะคนสมัยโบราณที่เขา อานวดข้าวหรือว่าตีข้าวนะครับ ซึ่งบ้านเราซุมื้อนี้มันก็สิบ่ค่อยเห็นไปกัน ผมจึงได้นำภาพจำลองนะครับคือ ให้ ตาเราไปแก่ข้าวมานะครับแล้วก็สิมา อ่าเฮ็ดให้ ลูกหลานนะครับหรือว่าวัยรุ่นซุมื้อนี้ที่ ที่บ่เห็นกันนะครับเมื่อ สมัยก่อน ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ อ่าพวกปู่พวกย่าพวก ตายายของเราก็ได้ จัดการหรือว่าได้ตีข้าวเฮ็ดข้าวเป็นล้อมนะครับเฮ็ดล้อมข้าวเอาข้าวมาตั้งไว้ นะครับเฮ็ดล้อมแล้วก็ตีนะครับตีแต่ละเที่ยก็ลงแขกนะครับลงแขกเอิ้นว่าตีข้าวเนาะ อ่าทุกมื้อนี้เพิ่นก็เอิ้นว่าสมัยก่อนน่ะเป็นนวดข้าวนวดข้าวหรือว่าตีข้าวนั่นล่ะ อ่าก็สิไปเฮ็ดล้อมข้าวแล้วก็ตีข้าวซึ่งซุมื้อนี้หาบ่ได้นะครับภาพจั่งซี้หาบ่ได้นะครับเพราะว่า ทุกมื้อนี้เราว่าเวลาเนี่ยมันก็เร่งรัด ทุกคนก็ใช้เวลาในการที่จะ เก็บเกี่ยวใช้เวลาสั้นนะครับใช้เวลาสั้น ฉะนั้นเมื่อใช้เวลาสั้นแล้วจะต้องเป็นการเกี่ยวข้าวนะครับเกี่ยวข้าวโดยการใช้รถเกี่ยวมากกว่า นะครับ ใช้รถเกี่ยวแล้วก็เอามาตาก เวลามือสองมือก็เจ็บขึ้นเราเลย ซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับเด็กน้อยเด็กเล็กหรือคนสมัย ปัจจุบันเนี่ยนะครับวัยรุ่นซุมื้อนี้ เว้าเรื่องตีข้าวเขาสิบ่รู้จักเลยนะครับ ภาพจั่งซี้สิบ่รู้สิบ่เห็นเลย ผมจึงได้จำลองภาพนี้ขึ้นมานะครับเพื่อจะ ให้คนรุ่นหลังได้เห็นนะครับมีวิธีการตีข้าวโดย นะครับนำข้าวมาเราก็มาตั้งนะครับมาตั้งข้าวนะครับเรียงข้าวไว้ ก็เอิ้นว่าล้อมเนาะตั้งล้อมข้าวนะครับว่า มันสิตั้งล้อมจั่งใดเราก็มาเบิ่งกันนะครับ หลังจากที่เราเอาข้าวลงจากรถ เราก็มาเรียงไว้นะครับเรียงไว้ นะครับซอยกันเรียงนะครับ เมื่อสมัยก่อนนะครับกว่าจะ ได้ข้าวมาตีนะครับหลังจากเกี่ยวข้าวแล้วเราก็เอิ้นว่ากู้ข้าวเนาะ เราเอิ้นว่ากู้ข้าวไปกู้ข้าวยามมื้อเช้านะครับ ไปกู้ข้าวยามมื้อเช้าแล้วก็ หลังจากนั้นเราก็ กองไว้ หลังจากกองไว้เราก็เตรียมเตรียมไม้นะครับ อันนี้เขาว่าค้อนตีข้าวนะครับค้อนตีข้าวก็สิ ใส่ไม้ไผ่สองอันนะครับใส่ไม้ไผ่สองอัน มาเจาะหูนะครับเจาะหู เจาะหูสองข้างแล้วก็หาเชือกหาเชือกมาลอยนะครับโดย เอาส้นเชือกนะครับอ่าหรือว่าริมเชือกเนาะ แล้วก็สอดเข้าไปแล้วก็มัดปม สองข้างนะครับ ซึ่งตอนนี้ อ่าอีพอใหญ่เราก็ กำลังมัดสนอยู่นะครับเราเฮ็ดไม้ค้อนตีเข้าให้ นะครับแล้วก็ทำการมัดสนสองข้างนะครับ อ่ามัดสองข้างให้มันได้สเปคในการที่นะครับหลังจากมัดเสร็จแล้วเราก็ตัดเชือกออก นะครับตัดเชือกออกเพื่อจะให้ไปคล้องกับไม้ค้อนตีเขานะครับซึ่งเอามัดเข้ามานะครับเราเฮ็ดเชือกแล้วเราก็ มัดใส่กันแล้วก็ไปใส่ค้อนฟาดมันจะได้สเปคพอดีครับเราจึงเฮ็ดกันขึ้นมา หลังจากนั้นนะครับเราก็มาเอา อ่าไม้ค้อนเนี่ยมามัดใส่ มัดเข่านะครับเราก็มาตี นะครับเราก็มาตีเข่านะครับ เราก็มาฟาดเข่า นะครับฟาดเข่า การฟาดเข่านะครับ เราจะใส่ความแรงนะครับความแรงในการฟาดเขาคือ อ่าแรงเวียงนะครับเพื่อจะให้เม็ดเขานะ ได้หลุดออกจาก ต้นเขานะครับก็คือ เมื่อตีออกแล้วมันก็เป็นนะครับเฟี้ยงนะครับ หรือว่าต้นฟางนะครับต้นฟางฟางข้าวนะครับอันนี้ก็เฟี้ยงก็เป็นว่าเฟี้ยงเนาะ หลังจากตีเขาไปแล้วนะครับ ฟาดเขาเพื่อจะให้เม็ดที่เม็ดสมบูรณ์นะครับ อีสานมันเนาะก็เรียกว่าเม็ดตรงเนาะเม็ดตรงหรือว่าเม็ดสมบูรณ์ เพื่อจะให้เม็ดสมบูรณ์น่ะเขาหลุดออก นะครับ อันนี้ก็คือลักษณะการตีเข่าเนาะเพื่อจะให้ เม็ดเขานั้นหลุดออก หลังจากฟาดแล้วนะครับ ซึ่งสมัยก่อนเขาเอิ้นว่า อาจจะลงแขกกันแต่ละแต่ละล้านหรือว่าแต่ละ ธงหรือว่าเจ้าภาพเนี่ยก็จะไปตีเข่าร่วมกัน นะครับเมื่อสมัยก่อนเนาะก็เอิ้นว่า ตีเข่าร่วมกันหลายๆคน นะครับแล้วก็ หนุ่มสาวสมัยก่อนหรือว่า พ่อแม่ของเฮาก็สิ
คือบ่ไปแฮง
เอิ้นกันลงมาตีเข่าหลายๆคนนะครับผู้หญิงเพิ่นก็ให้มาตีเพียงสนุนะครับตอนนี้
คือบ่ไปแฮง
หาผู้หญิงมาตีเพียงสนุบ่ได้เนาะ <laughs> ก็มีแต่ผมก็ได้ทำคลิปขึ้นมากับมีพ่อใหญ่สองคน นะครับอ่าแล้วก็ตีเข้ามาหลังจากตีร่อนแล้วร่อนแล้วนะครับ เขาก็มีการสัตว์เพียงนะครับสมัยก่อนก็เอิ้นว่าเปิดหมวกนะเปิดหมวก อ่านะครับอ่าสัตว์เพียงแข่งกันเอาไม้คันหลาวมาเสียบไว้นะครับแล้วก็สัตว์เพียงนะครับ ซึ่งการตีเข่านะครับเขาก็จะยืนตีอยู่หมองหมองเก้าเพื่อจะให้เม็ดเข่านะหลังจากตีแล้วเม็ดเข่ามันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ อ่าตอนนี้ก็สิออกไปตีสองคนเนาะตอนนี้ใช้ตีคนหนึ่งอยู่ นะครับคนหนึ่งก็ทายทำ นะครับอ่าแล้วก็ซัดเข่าออกไปนะครับ <coughs> ซึ่งเป็นบรรยากาศที่หาบ่ได้แล้วนะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับ บรรยากาศนี้นะครับ บางจังหวัดเขาก็บ่มีแล้วเนาะจังเฮ็ดนาปังก็ใส่รถเกี่ยวนะครับนาปีก็ใส่รถเกี่ยวนะครับ เพราะว่า เวลาในการทำการเรียกว่าเกษตรนะมันเป็นเวลาที่เร่งรัด นะครับ เป็นเวลาที่เร่งรัดคือเจียวมือหนึ่งตากสามมือก็เอาขึ้นเล้าได้เลย แต่ว่าในโบราณนะครับกว่าจะเกี่ยวเสร็จนะครับใช้เวลาอยู่เป็นอาทิตย์เนาะ ใช้เวลาการเกี่ยวอยู่เป็นอาทิตย์นะครับ ทั้งเกี่ยวเข้าไปนะครับอ่าแล้วทั้งกู้เข้าไปตากเข้าไปนะครับ หลังจากเกี่ยวเขาเสร็จแล้วนะครับเราก็ไปกู้กู้เขาเนาะก็เอิ้นกู้เขา แล้วก็เฮ็ดเป็นล้อมไว้นะครับตั้งล้อมไว้ ได้ฤกษ์ได้ยามแล้วก็เราก็สิเอามา อ่าเอิ้นกันมาตีข้าวหรือว่าลงแขกนะครับอ่าเฮ็ดกับข้าวอาหารสู่กันกินนะครับเรียกว่าสมัยก่อนเนี่ยม่วนหลาย นะครับม่วนคักนะครับ อ่าสมัยก่อนเนี่ยม่วนคักซึ่งสมัยนี้มันก็สิหา เหตุการณ์จั่งซั้นบ่มีแล้วนะครับ ถ้าลงแขกตีข้าวนะครับ สมัยก่อนนะ อ่าหนุ่มสาวหรือว่านั่นนะครับ ไปทำการที่ว่าเฮ็ดเป็นธงเป็นธงเนาะ ธงนี้แล้วก็ไปอีกธงหนึ่งนะครับ เมื่อสมัยเป็นหนุ่มๆนะครับ เมื่อ ยี่สิบสาม ปีปีที่แล้ว ซึ่งอีสานบ้านเฮาเนี่ยก็ยังมีหลายอยู่นะครับ เมื่อ สาม ปี สิบ ปีที่แล้วนะครับซุมื้อนี้ทุ่งไร่ทุ่งนาจังซี่ก็กลายเป็นป่าอ้อยไปหมดนะครับแทบสิบ่มีนาเฮ็ดนะครับ ทุกคนนะครับก็เอาที่นาไปปลูกอ้อยหมด ทำให้การเกษตรในการที่จะปลูกข้าวนาปีเนี่ยแทบสิบ่มีเลยซุมื้อนี้เนี่ยเหลือไว้แค่บ่กี่ไร่แต่ละคนนะครับจังหน้า สี่สิบ ห้าสิบไร่ก็จงไว้แค่สิบไร่ยี่สิบไร่ที่เหลือก็ปลูกอ้อยหมดนะครับจังให้ ซุมื้อนี้นะครับ การที่เฮาได้เฮ็ดให้อ้อย ให้มันนะครับทำให้ เวลาที่จะเฮ็ดข้าวเนี่ยมันน้อยลง คนจึงเร่งรัดในการที่จะ เปลี่ยนจากการไปเกี่ยวข้าวลงแขกนะครับก็เป็นการอาศัยรถเกี่ยว นะครับ แล้วก็บ่มีการลงแขกแล้วนะครับ เพราะว่าเวลาสิเอิ้นพี่เอิ้นน้องมาเกี่ยวข้าวก็มีแต่การจ้างกันซุมื้อนะครับ เป็นรายวันก็คือไปรับจ้างกันเนาะ เมื่อสมัยก่อนนะครับ ไปพุ่นกินปลามาพี่กินข้าวนะครับ หน้าทุ่งนั่นกินเหล้านะครับ แล้วก็ลงแขกกันนะครับ เราก็ ไปเรียกว่าเราสาโทเนาะใส่แป้งมักๆนะครับ ลงแขกกัน นะครับซุมื้อนี้ก็มีแต่มีแต่จ้างเอานะครับ ทุกคนก็ต้อง เอาเงินเป็นหลักนะครับ ในการทำมาหากินในการเฮ็ดนานะครับก็ต้องใส่เงินเนาะ จังสิบ่มีเหตุการณ์แบบว่า ช่วยเหลือกันนะครับต่างคนก็ต่างดิ้นรนไผดิ้นรนมันจังซี่นะครับ ฉะนั้นการตีข้าวนะครับจัง ซุมื้อนี้มันก็เลยหายากนะครับ ในปัจจุบันนี้ นะครับ ซึ่งการตีข้าวนะครับ ก็อาศัยว่าต้อง ใช้เวลาจำกัดนะครับในการลงแขกหลังจากที่เรา นวดนวดข้าวได้แล้วนะครับ มันก็สิมีเศษเฟียงอยู่ข้างๆเราก็ซอยกันเก็บเศษเฟียงออกแล้วก็ เอาไม้นะครับไปตีอีกทีนึงนะครับเพื่อจะให้เม็ดข้าวที่มันติดอยู่ปลายข้าวนะครับ เขาเอิ้นว่า ติดอยู่น้ำเฟียงสนุนะบ้านเราเอิ้นเฟียงสนุเนาะ เราก็ไปตีอีกทีนึงเพื่อจะให้เม็ดข้าวมันหลุดออก จากต้นเฟียงที่มันมันบ่อยู่ในมัดนะครับมันมันหลุดออกไป นะครับเราก็ไปตีอีกทีนึง นะครับ หลังจากที่เราตีเสร็จแล้วนะครับ เมื่อเราได้เฟียงมาพอสมควรแล้วนะครับ เราก็ คอยปัดออกเห็นไหมครับ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับเหตุการณ์ในการตีเข่าจังซี่มันก็หาเบิ่งได้ยากนะครับและก็หาเบิ่งได้ยาก หลังจากที่เราซอยกันตีแล้วนะครับเราก็สิได้กรอกใส่ถุงปุ๋ยนะครับแล้วก็สามารถที่จะเอาไปสีได้เลยโดยบ่ต้องตากอีกนะครับอันนี้ก็คือเหตุการณ์จำลองที่ผมได้นำมาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกันซึ่ง ให้ทุกท่านได้ เบิ่งนะครับเบื้องหลังสมัยก่อนพ่อแม่ของเฮาเฮ็ดนามันยากส่ำใดซุมื้อนี้มันก็บ่มีให้เฮาเห็นอีกแล้วนะครับในอีสานบ้านเฮานะครับเพราะว่าต่างคนก็ต่างใส่รถเกี่ยวนะครับซึ่งใส่รถเกี่ยวแล้วก็ เอาไปตากนะครับตากตามลานนำหมู่บ้านแน่นะครับทงไฮ่ทงนามันก็สิบ่สามารถตากได้นะครับทุกคนก็เฝ้าเฮ็ดเฝ้าแล้วย่านตาพวกโจรพวกขโมยมาลักเอาข้าวไปกินนะครับซึ่งเป็นการลำบากมากนะครับซึ่งสมัยก่อนมันก็สิบ่มีอาชีพขโมยนะครับมาลักข้าวลักน้ำกันเนาะนะครับต่างคนก็ได้เฮ็ดเป็นซุ้มนะครับนอนเฝ้าลานแล้วก็ตีขึ้นเล้าแจ้ขึ้นเล้าเนี่ยก็ม้วนครับ ใส่รถอีแตนแจ้ขึ้นมาแต่ละลานแต่ละลานนะครับผมก็ได้จำลองภาพมาให้เบิ่งหากถูกอกถูกใจนะครับก็โปรดติดกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ อ่านี่ก็คือนะครับเกษตรข้างบ้านนะครับที่ผมก็ได้เฮ็ดขึ้นมานะครับขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่มาติดตามนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ